สวัสดีครับ เราอยู่กับทีเด็ดบอลเซียน แหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์ กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆ แบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี 5 คู่ 4 ลีกครับ คู่แรก ปอโต้พบกับอาร์เซนอลคืนนี้เวลาตี 3ปอโต้ขุมกำลังแนวรุกยังเป็นรองอยู่หน่อยๆ แม้ผลงานช่วงหลังจะทำออกมาได้ดีทว่าก็เป็นการเอาชนะเพื่อนร่วมลีกเท่านั้น ฉะนั้นเชียร์อาร์เซนอลต้อนชัย คู่ที่ 2 นาโปลี พบกับบาร์เซโลนา คืนนี้เวลาตี 3นาโปลีฟอร์มมหลังไม่แน่นอน ขณะที่บาร์เซโลนาขุมกำลังแนวรุกกำลังร้าวร้อนจากสถิติไร้พ่าย 4 เกมท้ายที่ผ่านมา แถมผลงานเกมเยือนยังทำออกมาได้ดีไม่เบา คาดบาร์เซโลนาฟาดชัย คู่ที่ 3 KAA เกนพบกับมัคคาบี้ไฮฟา คืนนี้เวลาเที่ยงคืนมัคคาบี้ไฮฟา ชนะ 3 เสมอ 1 ตลอด 4 เกมท้ายที่ผ่านมา แถมเกมแรกที่พบกันยังเป็นฝ่ายกำชัยไว้ได้ คาดมัคคาบี้ไฮฟา คว้าชัย คู่ที่ 4 ลิเวอร์พูลพบกับลูตันทาวน์คืนนี้เวลาตี 2:30ลูตันทาวน์ยังไม่สามารถเอาชนะใครได้ตลอด 3 นัดที่ผ่านมา แถมยังเป็นการแข่งนอกรัง คาดลูตันทาวน์ไม่น่าหวัง คู่ที่ 5 เทปริเซ่พบกับซิกมาโอโลมุตคืนนี้เวลา 5 ทุ่มครึ่งซิกมาโอโลมุตยังไม่สามารถเก็บชัยได้ตลอด 5 เกมท้ายที่ผ่านมา เกมรับเบาบางกันสุดๆ คาดเกมนี้ซิกมาโอโลมุตไม่น่าลุ้น 5 คู่นี้ใครมั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ป3สัก2อันดูครับ อันแรกครับตัวนี้มั่นใจได้เลยครับ ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไง สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องบอลเซียนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดซับให้กำลังใจกันด้วยนะครับ